โดยเป็นการเสนอของ สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชครับประเทศเราจะไปให้สัญชงสัญชาติอะไรกับใครเนี่ยก็ต้องคิดเยอะนะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบหนึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ครับที่อพยพเข้ามาในอดีตและราชการเนี่ยทำทะเบียนไว้แล้วมีใบสำคัญถิ่นที่อยู่ถาวรรวดเร็วซึ่งก็มีอยู่ประมาณสักสามหมื่นห้าโทษครับสามแสนห้าหมื่นคน คนกลุ่มนี้ครับยังไม่ได้รับสัญชาติไทยแต่ก็มีการเข้าสู่กระบวนการแปลงสัญชาติในภายหลังนะครับพูดง่ายๆก็คือเขาลงทะเบียนกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็มีการติดตามตรวจสอบกันมาประมาณสักสามหมื่นโทษครับสามแสนห้าหมื่นคนขออภัยท่านผู้ฟังนะครับ และท่านฟังให้ดีนะครับภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีลูกของคนที่เกิดจากกลุ่ม สามแสนห้าหมื่น คนอีกประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน สิริรวมแล้วประมาณสัก สี่แสน กว่า ซึ่งก่อนหน้านั้นถอยหลังลงไปอีกครับคนที่อยู่ในประเทศไทยสมัยก่อนเขตแดนเราก็ไม่ได้มีขีดกันเนี่ยนะครับคนก็เดินทางเข้ามาก็มาทำมาหากินทำพืชทำไร่เกษตรกรรมอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณเป็นล้านคนนะครับรัฐบาลก่อนหน้านี้ไล่เลียงกันไป ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยก็ทยอยให้สัญชาติไทยให้กับคนเหล่านี้ซึ่งก็ได้มีการพิสูจน์นะครับว่าไม่ได้เข้ามาด้วยไม่ชอบอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับผมย้ำนะครับ กลุ่มคนทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น คนที่มติครม.เห็นชอบตามสภาความมั่นคงแห่งชาติจะต้องออกประกาศต่อไปก็คือกระทรวงมหาดไทยภายใน สามสิบถึงหกสิบ วันเนี่ยนะครับว่าขั้นตอนแบบไหนอย่างไรที่เขาลดลงไป ย้ำนะครับ สามแสนห้าหมื่น คนนี้ไม่มีสิทธิ์ทางการเมืองนะครับ จะมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส ไม่ได้ จะลงสมัครอบตไม่ได้สรุปก็คือลงสมัครทางด้านการเมืองไม่ได้เดี๋ยวท่านผู้ฟังก็ถามอีกอ้าว แล้วนี่จะไปทำการเมืองเหรอไปให้เขาตั้ง สามแสน กว่าคนเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย เรียนอย่างนี้นะครับทางสภาความมั่นคงแห่งชาติชี้แจงชัดเจนครับท่านผู้ฟังครับว่า คน สามแสนห้าหมื่น คนที่อยู่ในกระบวนการขั้นตอนคือมีเลขประจำตัวของเขาเนี่ยสิบสามหลักเหมือนเราที่มีเลขบัตรประชาชนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งได้ ท่านเข้าใจนะครับย้ำนะครับ คนที่รัฐบาลอนุมัติผ่านครม.ไปและจะไปดำเนินการต่อประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนเนี่ยไม่สามารถลงคะแนนเลือกตั้งพรรคการเมืองได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านแยกให้ออกนะครับนี่เป็นการแก้ไขปัญหาคนที่เขาอยู่ในบนประเทศไทยอยู่แล้วบางทีเขาอยู่ในชายขอบ บางทีเขาอยู่บนภูเขาเหล่ากาและที่สำคัญครับเหนือกลางใต้ออกตกทุกพื้นที่ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยจะเข้ามาเมื่อปีไหนก็แล้วแต่แต่ว่านับตัวเลขแล้วนะครับประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น คนนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่สองก็คือคน สามแสนห้าหมื่น คนเนี่ยนะครับปรากฏว่าอยู่กันไปอยู่กันมาก็แต่งงานกันมีลูกออกมา ปรากฏว่ามีอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสี่หมื่น คน คนเหล่านี้เกิดในประเทศไทยครับ ใช้ภาษาไทยข้อสำคัญก็คือขั้นตอนการติดตามตรวจสอบเนี่ยนะครับลงทะเบียนกันมาอย่างยาวนานและพอไปดูรายละเอียดครับปรากฏว่า กลุ่มบุคคลที่กำเนิดโทษครับที่ดำเนินการแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีสามสิบห้าจนถึงหกสิบหกเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก สามแสนสี่หมื่นสองพัน คน ดำเนินการมาตั้งแต่ปีสามสิบห้าครับใช้เวลาประมาณทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ดปี หนึ่งปีเนี่ยให้สัญชาติจากการตรวจสอบประวัติอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยใช้เวลาประมาณโทษครับปีละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเท่านั้นครับท่านผู้ฟังครับ ส่วนกรณีดังกล่าวที่รอพิจารณาเนี่ยนะครับอย่างที่ผมนำเรียนครับอยู่ประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น คนตัวเลขกลมๆนะครับซึ่งรอพิจารณาถ้าใช้ขั้นตอนเดิมเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณสี่สิบสี่ปี ถึงจะจบครับหมายความว่าถ้าเกิด ใครก็แล้วแต่ที่ยื่นเอกสารไว้เมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วปีนี้อายุห้าสิบปีท่านก็คาดว่าน่าจะได้สัญชาติไทยในประมาณปีอีกเก้าอายุเก้าสิบห้าประมาณนั้นนะท่านผู้ฟังครับพอนึกออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้ชัดเจนนะครับการเมืองไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องครับเป็นนโยบายต่างๆที่รัฐบาลแต่ละรัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการแล้วเพราะฉะนั้นครับมีอยู่ สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่ง สามแสนห้าหมื่น นี่เลือกตั้งไม่ได้ลงการเมืองไม่ได้เด็ดขาดนะครับส่วนกลุ่มที่สองเป็นลูกลูกที่เกิดขึ้นจากคนกลุ่มที่หนึ่งอันนั้นถือว่าได้สัญชาติโดยกำเนิด ก็มีสิทธิ์แต่ว่ากว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่อายุสิบแปดปีอนาคตก็อีกสิบแปดปีข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าในขณะนั้นการเมืองจะเป็นแบบไหนพรรคการเมืองใดนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงอย่างชัดเจนครับ